เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ Audi RS3 Sportback นะครับลองมาชมกันครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจไม่น่าสนใจอย่างไร ติดตามชมครับ จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร 5-9 กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกำลังขับอยู่บนรถที่แม่อยากขับมานานละ Audi RS3 Sportback นะครับ ที่บอกว่าอยากขับมานานนะไม่ได้หมายความว่าอยากขับรุ่นนี้อย่างเดียวนะครับ อยากขับรถ Audi ที่มันเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ Quattro ครับ มันเป็นความฝังใจลึกๆของผมมานานแล้วนะครับ กับเรื่องของระบบ Quattro ของ Audi เนี่ย เคยขับแล้วก็ติดใจชอบพอดีวันนี้มี RS3 Sportback ที่เป็น Quattro ด้วยมาให้ขับ อาจจะตัดสินใจค่อนข้างที่จะ ลำเอียงสักหน่อยก็ว่าได้นะครับมาว่ากันถึงเรื่องราวของรถคันนี้กันก่อนครับพวงมาลัยเป็นแบบ D-shape ครับปาดฐานล่างอันนี้ก็เป็นสไตล์ของพวกรถสมัยใหม่ ด้านล่าง 6 นาฬิกายังมีแบชหรือว่ามี ตัว RS บอกเอาไว้ด้วยนะครับพวงมาลัยก็แน่นอนเป็นแบบ Multifunction Steering Wheel เชื่อมต่อระบบต่างๆ ครบถ้วนครับ แผงหน้าปัดนี่ทันสมัยทีเดียวครับนะฮะ เป็นแผงหน้าปัดที่ต้องฝึกให้คุ้นเคยนิดนึงแล้วจะดูง่ายครับนะฮะมีเรื่องของเป็นการออกแบบที่ ทันสมัยมากทีเดียวนะครับแล้วก็ ดูสปอร์ตต้องบอกอย่างนี้นะครับส่วนจอตรงกลางก็ประมาณสัก12 นิ้วนะฮะเอาประมาณก็แล้วกันเพราะว่าผมเองก็ ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้นะครับ ระบบเครื่องเสียงก็เป็นของ Bang & Olufsen ครับ ก็เป็นยี่ห้อที่บรรดา คนประเภทอะไรหูทองหูเพชรที่ชอบฟังเสียงกรุ้งกริ้งของเครื่องดนตรีนี่น่าจะรู้จักกันดี นะครับ ภายในนั้นก็ใช้โทนสีดำ ใช้โทนสีดำมา เป็น สีหลักของตัวรถคันนี้นะครับ เบาะนั่งนั่งสบายครับ เขาบอกว่าเป็นเบาะนั่งหุ้มหนังแบบ Dinamica Microfiber Synthetic นะด้านบนก็มีซันรูฟเป็น panoramic sunroof นะ ภายในนี่เขาบอกว่าตกแต่ง ในสไตล์ของ RS ด้วยลวดลายแบบ Carbon Atlas Structure ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นศัพท์ทางการตลาดเฉพาะของเขาว่าอย่างนั้นดีกว่า มาว่ากันถึงเรื่องเทคนิคดีกว่าครับ รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ 5 สูบเรียงนะครับ เป็น 5 สูบแถวเรียงนะฮะ4 วาล์วต่อสูบ แล้วก็จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดตรง หรือว่า Gasoline Direct Injection นะแล้วก็มี turbocharger เข้ามาทำงานร่วมด้วย ก็ แน่นอนครับ พอจ่ายเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดตรง ก็ทำให้จังหวะการจุดระเบิดแม่นยำ แล้วก็ ฉับไวได้มากขึ้น ความจุของกระบอกสูบรวมกันแล้วก็ 2,480 ซีซี เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุด 400 แรงม้าเมื่อทำงานที่ 5,600 รอบถึง 7,000 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ 2,250 รอบถึง 5,600 รอบต่อนาที แล้วก็ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ในระบบ S-Tronic เดินหน้า 7 จังหวะอัตราทดก็คือเกียร์ออโต้ 7 สปีด พูดกันง่ายๆนะครับ ขับเคลื่อนในระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro ครับ ในสมุดคู่มือบอกว่าจากจอดหยุดนิ่งอยู่กับที่จนถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เรียกกันว่า 0 ถึง 100 นะครับ ใช้เวลาแค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นเอง อันนี้เป็นเวลาซุปเปอร์คาร์เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดนั้น 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวงมาลัยมี power แบบไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงนะครับ เป็น progressive steering ระบบเบรกเป็นดิสเบรก 4 ล้อ ยางเป็นขนาด 265 ซีรีส์ 30 ขอบ 19 นิ้ว ส่วนคู่หลังก็เป็น 245 ซีรีส์ 35 ขอบ 19 นิ้วครับ ก็สไตล์รถแรงๆ ทั้งหลายยางหน้ากับยางหลังก็จะต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ตัวรถยาวทั้งคัน 4,389 มิลลิเมตร กว้าง 1,984 มิลลิเมตร แล้วก็ส่วนสูง 1,436 มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง 2,631 มิลลิเมตร ถังน้ำมันก็จุ 55 ลิตรครับ อันนี้ก็เป็นสเปคของเขานะครับ แน่นอนครับ พอเป็น Quattro เป็น RS ซึ่งถือว่าเป็น Audi ที่ตกแต่งพิเศษว่างั้นเถอะนะครับ อัตราเร่งเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงครับปรูดปราดแน่นอน ช่วงล่างทำมาแบบแน่น firm ครับ เลี้ยวไปไม่ต้องกลัวยวบไม่ต้องกลัวเหวอ เลี้ยวเข้าไปเมื่อไหร่ก็ เข้าแม่นนะครับ พวงมาลัยคมเอาอยู่ทุกโค้งทุกความเร็วแน่นอนครับ นี่เป็นจุดเด่นของเขานะครับเป็นจุดเด่นของ Audi ก็ว่าได้นะ ส่วนใครที่ จะมีสัมภาระมากก็คงต้องไปหารถที่ตัวใหญ่กว่านี้เพราะว่า รถในรหัส 3 นั้นถือว่าเป็นรถขนาด กระทัดรัด compact ของ Audi แต่ในขณะที่เป็นขนาดกระทัดรัด compact คนนั่งเบาะหลังก็ยังสบายๆครับ แล้วด้วยช่วงล่างแบบนี้อาจจะเต้นหน่อยแต่ไม่ยวบไม่ฟัดนะครับไอ้ความไม่ยวบไม่ฟัดเนี่ยมันทำให้ไม่เมารถง่ายๆนะครับมันทำให้ นั่งแล้วอาจจะรู้สึกกระเทือนหน่อยแต่ว่าไม่เมารถครับผมเองขับ ในเมืองขับลองเข้าโค้งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่แม่ เสียดายถ้าได้ขับในสนามที่เขาเปิดให้ใช้ความเร็วได้มากหน่อยน่าจะสนุกกว่านี้ครับ รถแบบนี้ ถ้าพูดถึงว่าเป็นสมัยก่อนสมัยผมอายุน้อยๆ ได้ขับแบบรารี่ได้ขับแบบ ที่เขาเรียกว่าทางฝุ่น คงได้อารมณ์ดีครับแต่เดี๋ยวนี้พออายุมากขึ้นก็ขับในเมืองนี่แหละครับคล่องตัวเดินทางไกลไปพักผ่อนไปเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นทางภูเขาคดโค้งควอโทรเอาอยู่ครับ 5,499,000 บาทสนนราคาค่าตัวของ Audi RS3 Sportback คันนี้ครับ แล้วก็ความเป็น Sportback นั้นภายนอกครับจะเห็นได้ว่าเขาใช้โทนแบบ Glossy Black นะครับ มาขับให้ดูดุดันดูเด่นขึ้น ตะแกรงหรือว่ากระจังหน้าที่ถูกล้อเลียนว่าเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนี่แหละครับจริงๆก็ หลังๆนี่รถหลายยี่ห้อก็มาทำทรงแบบนี้เพราะมันรับลมเข้าไประบายความร้อนได้ดีและที่สำคัญมันทำให้ดูดุดูเด่นมากขึ้นนะครับ ต้องลองขับครับแล้วจะรู้ว่าทำไม คนที่เป็นแฟน Audi เคยได้ขับในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อที่มีระบบที่เรียกกันว่า Quattro แล้วถึงไม่ยอมปันใจง่ายๆเรื่องอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้ครับ